สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ Coco. Coco.
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ฝนตกนะคะ เล็กน้อยวันนี้วันที่ What number today?
11.
วันที่ 11 มิถุนาคมนะคะทุกคน เรามาลองกล้องใหม่กันวันนี้นะคะ ฝนตก หลังจากที่พี่อ้วนเลิกงานแล้วเกิเลย มีเพื่อนแล้วก็แฟนคลับนะคะ อยู่ทาง <laughs> วอเบนะคะ ส่งคลิปมาให้ดูบอกว่า พี่ฝนเห็ดออกแล้ว แล้วก็พี่น้องนะคะที่อยู่ลำหูดนะคะ แกบอกว่าฝนเห็ดออกแล้วนะ ไปดูหน่อยสิ วันนี้ก็เลยแบบ เห็ดไอ้ฝนมันก็ตกหลายวันแล้วนะทุกคน ก็เลยโอเคเราไปดูลองมาดูนะคะ วันนี้มาโอเคค่ะ อันนี้เสี่ยงดูนะ ว่าจะได้เจอเห็ดหรือเปล่านะทุกคนวันนี้ ทุกคน เราเข้ามาไม่ไกล เราก็เจอนะคะ นี่ออกแล้ว เธอ เห็ดออก ออกจริงๆด้วยอ่ะ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่นะทุกคนยังเป็นสาอยู่เลยเนี่ย ใช่เหมือนที่เพื่อนส่งมาให้เลยอ่ะ แล้วก็พี่เขาส่งมาให้ก็จะดอกใหญ่กว่านี้อีกนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ทุกคน ไปค่ะตามมานะ นี่ไงทุกคน มันต้องสังเกตดีๆนะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่เลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ยังเล็กๆอยู่เลย ปกไว้ปกไว้ ฝนมันตกหลายวันแล้วไง ตกเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ ที่ฝนไปเที่ยวก็ฝนตกตลอดเลย อันนี้อยู่ข้างถนนนะคะทุกคน แต่มีไม่ค่อยเยอะนะ เพิ่งจะเริ่มออก ทุกคนจะเห็น ป่ามันก็ยังแบบโล่งๆนะทุกคน เพราะว่าเขาตัดไม้ไปเยอะมากเลยปีเนี้ย ทุกคนไม่รู้ว่าจะมีเห็ดเก็บได้มากน้อยแค่ไหนนะปีนี้ ก็ไปดูป่าใหม่ๆไว้บ้างแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าป่าใหม่นั้นเห็ดจะขึ้นหรือเปล่าไง ดูสิ นี่
And not bite.
นี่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 ทุกคน เห็นไหม ปีนี้ออกเร็วมากเลยอะทุกคนดูดิ เห็นไหม ดอกมันยังไม่พอเก็บนะทุกคน นู่นนะมันเป็นสาอยู่ คิดว่าอีกสัก2 อาทิตย์น่ะโอเคเลย นี่ทุกคน ขึ้นอยู่ข้างทางนะทุกคน เนี่ย ทุกคนจะรู้เนาะ ใครที่ติดตามพี่ฝนมาจะรู้ว่าเห็ดพี่ฝนเนี่ย เขาชอบเกิดอยู่ข้างทางข้างถนน นี่ เห็นไหม นี่เหลืองๆใช่ไหมนี่ใช่ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ เนี่ยทุกคนดูดิ เห็นไหม ออกอยู่ข้างถนนน่ะ เธอดูดิ ออกอยู่ข้างถนน ทุกคนนี่มาดูนี่ โอ้ นนอยู่ข้างถนน โอ้ย นนก็มี สามเดี๋ยวนะ พาทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน นี่ เห็นไหม มันเกิดแบบโชว์มากเลยนะทุกคน เสนอหน้ามากเลยเนาะ เห็นไหม นู่นอะ เดี๋ยวพี่ฝนจะไม่หยุดนะคะ จะไม่หยุดวิดีโอนะ จะพาทุกคนไปดู เยอะ นี่ ดูดิ มองมานี่เหลืองเลยนะทุกคน เนะดู เนี่ย ขึ้นอยู่ข้างทางคน นี่ ดู เห็นไหมเนี่ย เราจะเล็มไหมทุกคนคิดว่าดีไหม แล้วนี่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 มีอีกนะทุกคน มีอีกสองกลุ่มเดี๋ยว <laughs> ป๊าด ดูนะ นู่นนู่นนู่น นี่ถ้ามันดอกใหญ่นี่ แค่แถบนี้นะ ได้เป็นแบบได้เป็นโลนะทุกคน ถ้าดอกใหญ่แล้วนะ <laughs> ถ้ามันใหญ่เฉยๆนะทุกคนนะ บอกก่อน ดูนะ โอ้ ทุกคนคะพี่ฝนตัดสินใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกเนาะที่เข้าป่ามา พี่ฝนก็เลยคิดว่าจะเก็บเอาหมาน เอาเฉพาะดอกที่มันใหญ่ ทำเป็น คลิปแรกนะคะทุกคน เก็บเอาหมานแล้วกันนะ เลือกเอา เฉพาะดอกใหญ่ ลองกล้องด้วย กล้องโอเคนะ กล้องชัดนะทุกคน แต่ว่า ขากล้องไม่โอเค ขากล้องมันยาวไป ขาอ้วนมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะ มันมืดไง ก็เลยไม่เห็น ปีนี้สายตาแย่มากเลย เก็บเอาหมานนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปตัดขาเอาที่บ้าน เราไม่คิดว่าเราจะมาเจอ เราก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมา ไม่ได้เตรียมตะกร้า ไม่ได้เตรียม เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้เตรียม เอามีดเอาอะไรมานะทุกคน ถุงมือก็ไม่มี ดีนะมีถุง ถุงพลาสติกนะคะ ติดมา สั่นสะเทือนสักเล็กน้อยนะคะทุกคน ยุงกัดหน้าผากอีกแล้ว อุ้ย ที่เจอที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็เจอ ก็ไม่ได้เก็บนะทุกคน เราเก็บเอาหมาน เอาหมานก่อน คลิปแรกอะเนาะ อันนี้เขายังเล็กเกินไป ยังไม่เก็บนะ โคโค่ไม่เอาค่ะ ไม่ต้องช่วยค่ะ แค่นี้ก็ยุ่งแล้ว ไม่ต้องช่วยนะคะ แล้วก็ พี่ฝนได้ ไปหาหมอมาแล้วเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะทุกคน เพื่อที่จะทำตาเทียมนะ แล้วก็พรุ่งนี้พี่ฝนก็จะไปหาหมอ วันพุธที่แล้วไปวัดไซส์นะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้จะไปทำสีตานะคะ ดวงตา เจออีกแล้วทุกคน แล้วก็วันที่ 19 นี้นะคะ พี่ฝนก็ จะได้เปิดตาแล้วค่ะ แล้วก็ได้ใส่ตาเทียมแล้ว ปีนี้ไม่ได้ปิดตาแล้วนะทุกคน เจออีกแล้ว นี่ อันนี้ที่เก็บเพราะว่าเดินเหยียบนะคะ คุณสา วิ่งตาม โคโค่ โคโค่เห็นนก โคโค่ก็เลยวิ่งไล่ขับนกนะคะทุกคน โอ้ กลุ่มนี้แน่นเลย มาทั้งยวง ถามว่าทำไมไม่รอให้มันโตก่อน เก็บเอาหมานนะคะทุกคน ไม่ดราม่านะคะ ปีนี้ เก็บแบบสบายใจ นี่ เล็กอยู่เลย แต่ตรงนี้ น่าจะเก็บได้นะทุกคน มันอยู่ในหญ้า จกอีกแล้ว <laughs> ฉายาจอมจกมาอีกแล้ว ปีนี้จกแต่หัวปีเลย จกตั้งแต่คลิปแรกเลยนะ คลิปนี้พี่ฝนอาจจะได้ตัดต่อแล้วก็ได้ลงวันพุธนะ ถ้าทำทันก็ จะได้ลงวันอังคารที่11คือวันนี้นะคะทุกคน เป็นเวลาของสวีเดน นี่ ยุงกัดหน้าผากซะแล้ว เราก็ไม่ได้เก็บเอาไปเถอะถ้าทุกดอกหรอกนะทุกคน เพราะว่า อันไหนที่เก็บไม่ได้ยังกินไม่ได้ยังไม่เอาไปนะคะทุกคน นี่ที่ขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะ มันโดนแดดไงทุกคน มันก็เลยดอกสีขาว แล้วก็ เห็ดหัวปีนะ มันจะยังไม่ดอกใหญ่มากหรอก อาจจะใหญ่กว่านี้สักนิดนึงนี่แหละ ผ่านมาตรงเมื่อกี้ก็มีนะ ออกเยอะแยะเลย แต่ว่ายังเล็กอยู่ ยังเก็บไม่ได้พี่ฝนก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ โอ้ย ปีนี้อ้วน ก้มก็ หอบแหกๆเลยอะ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยทุกคน อุ้ย เกิดข้างถนนด้วย อันนี้ดีหน่อย กล้องไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่า ดอกใหญ่หน่อย พี่อ้วนเดินผ่านไปแล้ว ดอกใหญ่นะเนี่ย มันหมกอยู่ใต้หญ้าไงทุกคน พี่อ้วนก็เลยไม่เห็นนี่เห็นไหม สามดอกนี้ใหญ่นะเนี่ย ดอกกำลังดีอ้วนดีขาตันตึกเลย ไปโดนซะละ อันนี้ดอกเล็กนะไม่ใหญ่ แต่เขาขึ้นหลายดอก มือไปโดนไงทุกคน ทุกคนดูสิ ป่าที่พี่ฝนเก็บได้10 ถัง <laughs> ปีที่แล้ว หมดเลย อันนี้ขนไม้ไปหมดละเหลือแต่ซากนะคะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยนู่นมองเข้าไปตรงนู้น พี่ฝนไม่สามารถเดินเข้าไปถ่ายได้นะทุกคนเพราะว่ากองไม้มันใหญ่มาก หมดเลย ดูสิ ฮ่า รอยล้อนี่ เห็ดทั้งนั้นเลย รถนี่เหมือนเขาจะรู้ว่าตรงไหนมีเห็ดเนาะ <laughs> แย่จริง ตรงนี้ข้างทางที่มีเห็ดเยอะๆนะทุกคน โดนจัดการไปหมดแล้ว โอ้ ถอยทับซะละมั้งปีนี้เรา <laughs> ดูดิ เตียนไปหมดเลยอันที่จริงอะ ตรงนี้นะที่เห็นเป็นดินเนี่ยคือ มีเห็ดตลอดทางเลยนะทุกปี แต่ปีนี้เขาไถ ข้างทางนะคะ เหมือนขยายให้ถนนมัน โล่งมากขึ้น ตาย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  เหลืออยู่ฝั่งหนึ่ง เหลืออยู่ฝั่งนี้นะคะ โอ้นี่ดอกใหญ่อยู่ อันนี้ ดอกเล็กเอาลงไปในรูซะแล้ว เราก็ดีใจว่าเขาจะเหลือไว้ให้เราฝั่งหนึ่ง แต่เว้นไว้แค่ตรงนั้นนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวนะจะเอาให้ดู โอ้ยดินทั้งนั้นเลย นี่ <laughs> ตรงนี้นะ เห็ดทั้งนั้นเลยนะทุกคน แล้วเนี่ยเขาถ่ายทิ้งหมดเลย โอ้ย เนี่ยออกเป็นสานะทุกคน แต่มันยังเก็บไม่ได้หรอก มันเล็มไม่ได้ด้วย มันเล็กอยู่ อันนี้ได้ไหมอะ เดี๋ยวก่อนนะ เสียงน้ำไหลอู้อู้เลย โล่งเลย มีแต่รอยรถ แล้วก็กิ่งไม้ที่เขาตัดไว้ ปกติพี่ฝนก็จะเก็บอยู่ข้างๆทางนะ ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่ง จอดเก็บจอดเก็บนะ ปีนี้ต้องทำงานเยอะแน่เลย ดูสิ ตรงนี้นะที่ดำๆตรงเนี้ย เห็ดเป็นแผงเลยแหละ <laughs> แล้วดู เขารถมาเหยียบมาย่ำ ปะปะปะ เดี๋ยวพี่ฝนจะพากันออกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่า ฝนเริ่มจะตก แรงแล้วนะคะ สู้ๆนะสายฝนปีนี้ <laughs> เขาตัดไม้ออกโล่งเลย อยู่ใต้หญ้า ขายาวอยู่ด้วยเนาะ โอ้แตก
กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน นี่ อันนี้คือเห็ดที่เราเก็บมานะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ เห็นไหม คลิปนี้กล้องยังใช้ไม่ค่อยจะเป็นนะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ อันนี้ล้างวางไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเดี๋ยวจะล้างอีกน้ำหนึ่ง ยังเป็นแบบว่าตึกตึกตักตักเดี๋ยวจะปรับปรุงใหม่นะคะ คลิปนี้ทนตาลายไปนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ คลิปหน้าน่าจะ อีกไม่กี่วันละเนาะ ฝนตกชุกๆ น่าจะได้เก็บดอกใหญ่กว่านี้แล้วแหละ แล้วก็ใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ